ทิดหมานไปทำงานต่างประเทศกลับมาเซอร์ไพรส์เมีย
น้องแพน
ไอ้น้องมาบอกไปมาไอ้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 ใครล่ะ
แกก็อยู่นี่ดิ
โอ้ยบอกแม่
ขอไข่ไม่ใช่ขอขวดเอ๊ะขอทำไม แม่มาถึงก็จัดเลยเดี๋ยวเถอะผิดกลิ่น
ส้มมันคือแปลกๆกินกระบอกคุณเคยว่าเอามาเฮ็ดหยังหมองนี่เนี่ยฮะ
อายน้องขอโทษน้องไม่ได้สิสารภาพอายไปโดนนะนะน้องก็เหงา
เงาแล้วมันเกี่ยวหยังกับไข่เนี่ย
เวลาน้องนอกใจอายเทื่อนึงน่ะน้องก็เก็บไข่นี่มาหน่วยนึงเป็นค่าตรงน่ะอาย
เทื่อนึงกับหน่วยนึงนี่บอกสามหน่วยสามเทื่อบ่เป็นหยังเนาะ
Okay.
เอามาจากไหนเนี่ยคือเงินตังบักหลายเนี่ย
เงินที่น้องเอาไข่ทั้งหมดไปขายนั่นละอาย
นี่เงินเป็นแสนตัวนี่ไข่หน่วยละสามบาทเงินเป็นแสนเอาเครื่องคิดเลขไอ้คอยเนี่ย
มาดื่มม้าแดงเติมแรงสู้กันได้แล้วที่ปตทจิฟฟี่ พี ที แม็กซ์มาร์ท